คือก่อนหน้านี้นะครับในคอนเทนต์ของช่องเราได้เคยมีการทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับหัวข้อวิดีโอเกมที่นักวิจารณ์ชอบแต่แฟนๆไม่ปลื้ม คือบางเกมมันก็ระบบดีแต่ว่ามันอาจจะไม่ถูกใจแฟนๆอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็มีเกมที่น่าสนใจมากๆเลย ซึ่งใครอยากจะดูคลิปที่ว่าไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทางด้านล่าง แต่ว่าภายในคลิปนี้นะครับผมเองก็ลองคิดกลับกันดูว่า เอ้า แล้วมันมีเกมอะไรบ้างล่ะที่นักวิจารณ์ไม่ชอบ แต่ว่าแฟนเกมกลับชอบมันมากๆเลย ถึงแม้ว่าตัวเกมมันจะมีระบบที่ไม่ค่อยถูกใจนักวิจารณ์ แต่ว่าแฟนๆเนี่ยกลับมองข้ามระบบพวกนี้ และเทใจให้คะแนนพวกนั้นอย่างล้นหลาม ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้นะครับผมอ้างอิงมาจากทางเว็บไซต์ต่างประเทศ ถ้าหากว่ามันผิดพลาดหรือไม่ถูกใจใคร กับผมก็ต้องฝากขออภัยไว้ด้วยนะครับ และถ้าหากว่าใครชอบใจคลิปนี้ ผมก็ต้องฝากท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดหน่อยนะครับ คือมันสำคัญมากๆ ในการพาช่องนี้ไปถึงแสนซับครับ และเกมที่ว่าจะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลย Days Gone Days Gone เป็นเกมแนวแอคชั่น Open World จากทาง Bend Studio ที่เล่าเรื่องราวของโลกหลังเกิดเหตุการณ์ซอมบี้ระบาด โดยเราจะได้รับบทเป็นดีคอนเซนจอน biker นักล่าเงินรางวัลที่ต้องหาความจริงเกี่ยวกับแฟนสาวของเขา ซึ่งในตอนแรกนะครับตัวเกมนี้ลงให้กับเครื่อง PlayStation โฟร์ แต่คะแนนคำวิจารณ์ของเกมนี้ค่อนข้างเสียงแตกมากๆ คือนักวิจารณ์บางคนชอบนะครับ แต่ก็มีนักวิจารณ์บางคนเนี่ยให้คะแนนไม่ได้สูงมากกลางๆ โดยให้เหตุผลว่าตัวเกมนี้เนี่ยมีเรื่องราวที่ยืดยาวเกินไป แล้วก็ gameplay เนี่ยถึงแม้ว่าจะสนุกนะครับ แต่ว่าภารกิจเนี่ยมันก็ค่อนข้างซ้ำซากจำเจ ซึ่งคะแนนคำวิจารณ์บนเว็บไซต์ Metacritic เนี่ยทางฝั่งนักวิจารณ์ให้คะแนนเพียงแค่ เจ็ดสิบเอ็ดทับหนึ่งร้อย คะแนนเท่านั้น คือถ้าให้เปรียบเทียบกับเกม Sony หลายๆเกมเนี่ยคำวิจารณ์ของเกมนี้ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เพราะว่าเกม Sony ส่วนใหญ่จะได้ เก้า เต็ม สิบ สิบ เต็ม สิบ ทั้งนั้นเลย แต่ว่าคะแนนคำวิจารณ์ในฝั่งผู้เล่นนะครับค่อนข้างอยู่ในระดับที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าผู้เล่นบางคนเนี่ยเขาก็ให้เหตุผลว่ามันมีสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วสำหรับเกม Open World ที่มันจะต้องมีภารกิจซ้ำซากจำเจ หรือบางคนบอกว่าถึงแม้ว่าระบบต่างๆของเกมอ่ะมันจะไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ แต่ว่าตัวเกมก็ขัดเกลาออกมาได้ดีเยี่ยมทำให้ Days Gone นะครับได้รับคะแนนคำวิจารณ์จากผู้เล่นไปถึง แปดจุดสี่ เต็ม สิบ คะแนน บนเว็บไซต์ Metacritic แต่ว่า Days Gone นะครับภายหลังตัวเกมก็ลงให้กับเครื่อง pc ซึ่งคะแนนบนเครื่องนี้ทางฝั่งทั้งนักวิจารณ์และก็ผู้เล่นอยู่ในเกณฑ์ดีทั้งคู่เลยครับ Monster Hunter คือหลายๆคนก็คงจะงงว่า Monster Hunter นี่นะติดอันดับด้วย เพราะว่าเกมนี้ก็เป็นกระแสและก็ได้รับคำชมเกือบทุกภาคเลย คือจริงๆผมก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องจริงครับ เพราะว่าในเกมล่าแย้ภาคแรกที่วางจำหน่ายออกมาในปี สองพันสาม บนเครื่อง PlayStation ทู เนี่ยตัวเกมได้รับคำวิจารณ์ในระดับปานกลางครับ คะแนนบนเว็บไซต์ Metacritic ทำได้เพียงแค่ หกสิบแปด เต็ม หนึ่งร้อย คะแนนเท่านั้น ซึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่านักวิจารณ์บางคนที่รีวิวเกมนี้อาจจะไม่ได้เข้าใจเกม Monster Hunter อย่างถ่องแท้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแฟนเกมแนวนี้อยู่แล้ว แต่ว่าเกม Monster Hunter สมัยก่อนเนี่ยมันเป็นเกมเฉพาะกลุ่มมากๆ คนที่เล่นเกมเนี้ยก็จะต้องเป็นคนที่ชอบเกมแนวนี้อยู่แล้ว ซึ่งแฟนๆนะครับต่างเทใจไปให้กับเกมนี้อย่างมากเลย บางคนบอกว่าเกมนี้ทำให้เขารู้สึกถึงความท้าทายในการล่ามอนสเตอร์สุดโหดอีกครั้ง คือเมื่อก่อนมันไม่ได้มีเกมแนว Souls เหมือนทุกวันนี้เนาะ ความท้าทายในการต่อสู้กับมอนสเตอร์แต่ละตัว การออกท่าการโจมตี รวมถึงระบบออนไลน์ก็มีให้เล่น ซึ่งสมัยนั้นระบบออนไลน์บนเครื่องคอนโซลเนี่ยก็ค่อนข้างใหม่มากๆ ทำให้เกมนี้ได้รับคะแนนคำวิจารณ์จากฝั่งผู้เล่นบนเว็บไซต์ Metacritic สูงถึง แปดจุดหก คะแนนเลย Spider-Man Web of Shadow Spider-Man Web of Shadow คือเกมซูเปอร์ฮีโร่จากซีรีส์ไอ้แมงมุมการ์ตูนมาเวลที่วางจำหน่ายออกมาในปี สองพันแปด ออกมาหลังภาพยนตร์ Spider-Man สาม ของผู้กำกับแซมไรมี่ราวๆหนึ่งปี และธีมในภาคนี้นะครับก็คือการที่ Spider-Man เนี่ยจะมีพลังของ symbiote หรือว่าพลังของวีนอมเข้ามาโจมตีด้วย โดยคะแนนคำวิจารณ์ของเกมนี้บนเว็บไซต์ Metacritic เนี่ยอยู่ในระดับกลางๆครับ มีบางคนชอบบางคนไม่ชอบ โดยนักวิจารณ์ที่ให้คะแนนต่ำนะครับเขาจะให้เหตุผลว่าภารกิจของเกมค่อนข้างซ้ำซาก กราฟิกที่ค่อนข้างล้าสมัยมากในตอนนั้น โดยคะแนนคำวิจารณ์ของเกมนี้บนเว็บไซต์ Metacritic ฝั่งนักวิจารณ์ได้ไปเพียงแค่ หกสิบแปดทับหนึ่งร้อย คะแนนเท่านั้น แต่ว่าในฝั่งผู้เล่นนะครับ ตัวเกมนี้ได้รับคำชมมาอย่างมาก ซึ่งหลักๆก็อาจจะเป็นในเรื่องของการควบคุมการต่อสู้ที่ลื่นไหล ถ้าอ้างอิงจากการต่อสู้ของเกมในสมัยนั้นนะครับ ลูกเล่นของเกมค่อนข้างเยอะ สามารถเปลี่ยนชุดจาก Spider-Man ปกติเป็น Spider-Man แบบตัวดำมี symbiote ได้ และทั้งสองเนี่ยก็จะมีการต่อสู้ที่แตกต่างกันไปอีกด้วยโดยหลายๆคนบอกว่าเกม Spider-Man เกมนี้นะครับมันคือหนึ่งในเกม Spider-Man ที่ดีที่สุดในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ และเกม Spider-Man Web of Shadow นะครับก็ได้คะแนนจากฝั่งผู้เล่นในเว็บไซต์ Metacritic สูงถึง แปดจุดหก เต็ม สิบ คะแนน Nier หลายๆคนก็น่าจะรู้จักเกมซีรีส์ Nier เกมแนว Action Hack and Slash ของทาง Square Enix ที่วางจำหน่ายออกมาในปี สองพันสิบ แล้วก็มีภาคต่อมาในปี สองพันสิบเจ็ด ก็คือ Nier Automata นั่นเอง แต่ว่าในเกมเวอร์ชันต้นฉบับตัวเกมนี้ได้รับคะแนนรีวิวจากทางนักวิจารณ์เนี่ยบนเว็บไซต์ Metacritic ไปเพียงแค่ หกสิบแปดทับหนึ่งร้อย คะแนนครับ โดยให้เหตุผลว่าตัว gameplay ของ Nier เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เร้าใจมากนักถ้าให้เทียบกับเกมอื่น แต่ว่าในทางฝั่งผู้เล่นเนี่ยเกมนี้ค่อนข้างได้รับคำชมมาอย่างมาก ซึ่งหลายๆคนเนี่ยจะเทหนักความชอบไปที่ทางด้านเนื้อเรื่องที่ทำออกมาได้ค่อนข้าง dark และก็ดราม่ามากๆเลย รวมถึงเพลงประกอบที่ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม และเป็นเอกลักษณ์ ทำให้ Nier นะครับได้รับคะแนนคำวิจารณ์จากฝั่งผู้เล่นไปสูงถึง แปดจุดเจ็ด เต็ม สิบ คะแนน MediEvil MediEvil เป็นเกมแนว Action Adventure Hack and Slash ที่วางจำหน่ายออกมาในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด และก็มีการเอาเกมนี้กลับมารีเมคใหม่ในปี สองพันสิบเก้า โดยเกมนี้จะเล่าเรื่องราวถึงในช่วงยุคกลางกับตัวเอกเซอร์แดเนียลฟอร์เทสอัศวินโครงกระดูกที่ถูกชุบชีวิตขึ้นมา และจะต้องสู้กับเหล่ากองทัพซาล็อก นักเวทผู้ชั่วร้าย และประเด็นก็อยู่ที่ว่าในเกมเวอร์ชันรีเมคในปี สองพันสิบเก้า นะครับ มันได้รับคะแนนรีวิวจากทางนักวิจารณ์ในระดับกลางๆ โดยนักวิจารณ์กล่าวว่าถึงแม้ว่าตัวเกมนี้จะปรับปรุงกราฟิกให้สวยงามมากขึ้น กราฟิกทันสมัยขึ้น แต่ว่าระบบ gameplay เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย และมันก็ค่อนข้างเก่ามากๆแล้วในสมัยนี้ โดยตัวเกมได้รับคะแนนคำวิจารณ์จากทางเว็บไซต์ Metacritic เนี่ยไปเพียงแค่ หกสิบเจ็ด คะแนนในฝั่งนักวิจารณ์นะครับแต่กลับกันในฝั่งผู้เล่นนะครับตัวเกมได้รับคะแนนรีวิวสูงถึง แปดจุดหนึ่ง เต็ม สิบ คะแนนเลย ด้วยเหตุผลที่ว่าเพราะว่าเหล่าแฟนๆเนี่ยค่อนข้างพอใจในความคลาสสิกของเกม เหมือนพวกเขาได้ย้อนไปมาไปเล่นเกมที่รักในสมัยเครื่อง PlayStation วัน นั่นเอง สำหรับเกมนี้เขาชอบความคลาสสิกมากกว่า ก็จบแล้วครับกับเกมทั้งหมดที่พูดไป ซึ่งผมก็มาลองคิดนะครับว่าทำไมบางเกมคะแนนคำวิจารณ์กับคะแนนผู้เล่นเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างกัน ซึ่งส่วนตัวผมก็คิดว่ามันก็มีองค์ประกอบหลายแบบแหละครับ ผมเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนักวิจารณ์คนหนึ่งเหมือนกัน โดยนักวิจารณ์เนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ค่อนข้างเล่นเกมค่อนข้างเยอะมาก และหลากหลายแนวเลย โดยเหตุผลที่เขาต้องทำเป็นงานอ่ะ มันก็เลยมีการเปรียบเทียบกับเกมนู้นเกมนี้มากมาย นักวิจารณ์เลยอาจจะมีวิธีคิดวิธีประเมินที่แตกต่างจากคนทั่วไป แต่ว่าในทางฝั่งผู้เล่นเนี่ยเขาอาจจะคิดไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะรู้สึกว่าแค่นี้มันเพียงพอต่อการเล่นเกมของเขาแล้ว บางทีเขาอาจจะไม่ได้ต้องการอะไรใหม่ๆ ขอแค่โดยรวมมันทำออกมาได้อย่างดีงามก็พอ หรือบางเกมอาจจะต้องใช้การเรียนรู้หรือแฟนตัวยงจริงๆถึงจะชอบเกมนี้ นักวิจารณ์บางคนอาจจะเข้าไม่ถึง แต่แฟนๆที่บ้าคลั่งเกมแนวนี้เขาก็ชอบมันมาก ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาให้นักวิจารณ์เรียนรู้ และก็ยอมรับมัน ซึ่งอันนี้ผมพูดถึงคะแนนนักวิจารณ์โดยรวมนะครับ คือมันก็มีนักวิจารณ์บางคนที่เห็นด้วยกับฝั่งผู้เล่น หรือมีผู้เล่นบางคนก็เห็นด้วยกับทางฝั่งนักวิจารณ์ ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับมันก็แล้วแต่คนแหละ แต่คะแนนที่ผมให้มาเนี่ยมันคือคะแนนโดยรวม ก็โอเคครับผมแล้วผมก็ขอจบคลิปนี้ก่อนดีกว่า ซึ่งถ้าหากว่าใครชอบใจผมก็ต้องฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้ววันนี้กับผมบาสก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ